ให้ทุกสนาม
ครับมาดูคู่นี้เป็นการพายรอบรองชนะเลิศประเภทกสาม ออก
วิทยุสั่งปล่อยรวดเร็วทันใจไวทันตาแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับกับเรือคู่นี้เพชรทองคำสามารถเพชรคงเพชรทองคำจากวัดบางบานอยู่ในร่องน้ำแดงเจอกับเรือนายกเอ้าตำรวจตำรวจกับนายกตำรวจกับนายกตำรวจอยู่ในร่องน้ำแดงแต่ว่าเพชรทองคำของสารวัตรของสามารถเพชรคงจากวัดบางบานพระนครศรีอยุธยาเอาละเจอกับเรือที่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 ของเมืองชาละวันมาพิจิตรพิจิตรเมืองชาละวันแข่งขันเรือยาวมาเจ้าอร่อยรถผักหอยรถเด็กเอาดูว่าชาละวันชาละวันถิ่นบ้านของตัวเองอย่าให้น้อยหน้าชาละวันอย่าให้น้อยหน้าถิ่นนี้ถิ่นนี้สนามข้าใครจะแปลว่าแล้วชาละวันเรือดีนายกมนตรีทึกจะเป็นภาพคนที่หกที่เจ็ดก็ยังไม่เปลี่ยนหนีเรือพระนครศรีอยุธยามาแล้ว
ดูที่ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นชาละวันตอนนี้พายไม่ยอมหยุดแต่ยังไม่หยุดปลายเส้นชัยนะโดนนายกมนตรีกล่าวว่าไม่ผ่านมันจะหยุดทำไมเอาโดนไม่แน่ซะแล้วไม่แน่ในเมื่อเพชรทองคำเพชรทองคำตามมาเพชรทองคำตามมาตามมาก็ไม่ทันชาละวันทันไม่อยู่ทันไม่ทันไม่อยู่กันชาละวัน
หนีแล้วครับพี่น้องหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหนีไม่ได้จะใช้ไปเลยครับเพราะว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าเรือดีพระนครศรีอยุธยาเรือตำรวจไทยใส่ซื่อฝีมือสะอาดสามารถเป็นคนเพราะชาละวันไม่ชอบแล้วชาละวันหนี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 แล้วเข้าเส้นชัย
แล้ว
ร่องน้ำน้ำเงินครับชาละวันสิงห์ลีโอสามเป็นเรือนะครับในเที่ยวนี้
มาแล้วพี่อ้วนเรา
อ่าช่วยช่วยจัดโต๊ะช่วยจัดโต๊ะจีนในอาหารเข้ามาจัดโต๊ะตอนแม่น้ำช่วยจัดโต๊ะช่วยจัดโต๊ะให้หน่อย
จัดเลยจัดเลย
โต๊ะโต๊ะที่เอาน้ำวางไว้
แล้วก็แล้วก็